แม่แรกแรกอย่น <ate> ั้นต th th er, <to> ิสิบอมบนายนอยลายาาเอลนา รอมันหายแต่ยังตามมือกันเรือเรือจะพูดว่อย่ามายังกันเลยก็จะรู้ว่าสเออเอรงส่พาว่เายยาไม่ต้องจไม่ต้องจีเฮ้ยรอนีนรน่องหาเออนัจีเฮ้ยต้องเบอร